จากกรณีประเด็นดราม่าชุดพิธีการของนักกีฬาไทยที่จะใส่ในการเข้าร่วมพิธีเปิดการแข่งขันโอลิมปิก 2024 ณ กรุงปารีส ประเทศฝรั่งเศส ในวันที่ 26 กรกฎาคมนี้ค่ะ ซึ่งเป็นเสื้อไทยผ้าไหมสีฟ้า โดยมีปอป้อค่ะทรัพย์สิรี แต้รัตนชัย นักกีฬาแบดมินตันทีมชาติไทยมาเป็นแบบในการเปิดตัวชุดอีกด้วย ล่าสุดค่ะวันที่ 19 กรกฎาคม 2567 ปอป้อค่ะได้โพสต์เป็นรูปภาพที่แฟนๆนำไปตัดต่อเป็นมีมตลกๆ ไม่ว่าจะเป็นใส่หมวกใส่ผ้าขาวม้าให้เหมือนกำนันและอีกจำนวนมาก ผ่าน Facebook ส่วนตัว พร้อมระบุแคปชั่นว่า ขอบคุณทุกคนมากนะคะ แต่ที่ทำเอาชาวเน็ตกระหน่ำกดไลค์กันรัวๆเพราะปอป้อค่ะได้โพสต์ภาพมีม ที่ลูกๆหลานๆน่าจะคุ้นเคยกันดีสำหรับสวัสดีวันศุกร์พร้อมแนบภาพของตัวเองในชุดพิธีการผ้าไหมสีฟ้า ที่มีข้อความว่า สวัสดีวันศุกร์อยู่เย็นเป็นสุข ไม่เจ็บไม่จน สุขภาพแข็งแรง บุญรักษาพาคุ้มครอง งานนี้ค่ะแฟนๆถูกอกถูกใจกันมากๆ จนยอดกดไลค์ทะลุกว่า 25,000 ครั้งแล้วค่ะ